ดูนะอันนี้สี่ประตูตัวเตี้ย
จ้า จ้า
เป็น X Series เป็นรุ่นพิเศษของ D-Max นะจ๊ะ
ใช่ จ้า
แล้วรถทุกคันของเรานะมีรับประกันโครงสร้างชัดเจนเรามาดูน็อตยึดฝากระโปรงอีกนะฮะไม่มีรอยแงะรอยแกะรอยเกามาดูแผ่นเพจนะต้องมีทุกคันนะของ
จ้า จ้า
X Series เอ้ยของ
ใช่
D-Max เรามีผู้เชี่ยวชาญจากธนาคารทหารไทยนะธนชาติมาตรวจสอบแล้วแล้วรับประกันว่ารถคันนี้โครงสร้างปลอดภัยถ้าคุณลูกค้าออกไปแล้วไปตรวจพบเจอว่ารถเคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่ไม่แท้
ค่ะ ค่ะ เอามาคืน
นะ เขารับซื้อคืนเลยคุณลูกค้าอุ่นใจสบายใจได้
ถูกต้อง
ไม่ต้องเสี่ยงใดๆทั้งสิ้น
สำหรับตัวนี้นะคะ โครงสร้างด้านในนะคะ ตัดลายสีแดง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ X Series นั่นเองนะคะ ฟังก์ชันพวงมาลัยมีให้ครบถ้วนด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยเป็น Isuzu X Series เกียร์ธรรมดานะคะ เป็นรุ่นตัวเตี้ยนั่นเองนะคะ เลขไมล์แท้ๆอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะ ถ้าไมล์ไม่แท้เอามาคืนได้เลยนะคะ ส่องไปด้านหลังนิดนึงจ้ะ ด้านหลังนั่งได้สามท่านนะคะ หรือเรามีผู้โดยสารสองท่านเราสามารถยกเท้าแขนมาวางได้เลยนะจ๊ะ ตัวนั้นสบายๆนะจ๊ะ
อ่ะโอเคนะ
จ้า
ดูความสวยงามรถคันนี้แล้วนะ
จ้า
ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทรถคันนี้เอาอีกแล้วครับท่านนะ
เอาอีกแล้ว
ไม่มีเครดิตก็
ฟรีดาว
ไม่มีเครดิตก็สามารถมาฟรีดาวได้
จ้า
ขอให้คุณลูกค้ามีรายได้เพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองทุกอาชีพนะ สองหมื่นห้าพัน
จ้า
บาท
จ้า
ถ้ารายได้ไม่ถึงก็หาคนมากู้ร่วมมารวมรายได้นั่นเองนะครับ